ดาบดาบมิสเซอรีฉันอยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่า โอ้เปิดไม่ออก หายไปไหนนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเต็มนั้นแน่ๆเลย เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว เก็บ จากกระเป๋า ต้องแยกออกไปอยู่คนเดียวสักพักขนไปให้หมด ใส่แค่นี้มันก็เต็มแล้วเนี่ย อ่ะม้วนๆลองดูสิ ดูสิว่าจะเข้ากระเป๋าได้ไหม จ้า ไม่ได้
เนซึโกะทำอะไรอะจากกระเป๋าจะไปไหนจะทิ้งแม่ปูเป้ไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวฉันต้องไปฝึกวรยุทธ์เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่ได้ฝึกฝนเลย อยู่แต่บ้าน นอนหลับวรยุทธ์ฉันหายไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะแล้วขนของอะไรไปเยอะแยะเลยเนี่ยพรมอู้ตายแล้วพรมน้องหมีด้วยหมอนใบเบ้อเริ่มเลยหมอนก็มีอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยผ้าห่มก็มีอีกตอนนี้เธอชอบหมีเหรอ
ใช่เนี่ยมีสัตว์น่ารักของโปรดฉันทั้งนั้นเลยนี่เดี๋ยวฉันจะเอาไปจัดบ้านใหม่ให้สวยไปเลย
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาไปอยู่ไกลๆอ่ะฉันต้องคิดถึงเธอแย่เลยเนซึโกะ
ฉันไม่ได้ไปไหนไกลอยู่แถวๆนี้แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้ได้งั้นก่อนจะไปนะเดี๋ยวมาทานอาหารเช้ากันก่อนวันนี้มีเมนูใหม่ให้เนซึโกะด้วยนะรับรองถูกใจแน่นอน
เย้ ขออร่อยอร่อยเด็ดเด็ดเลยนะคะ
นี่ไง KokokrunchCookie ซีเรียลรสช็อกโกแลตชิพ
เย้เย้เนซึโกะชอบโกโก้ครันช์แต่ว่าทำไมชื่อนี้ไม่เคยได้ยินเลยล่ะคะ
บอกแล้วเนซึโกะต้องชอบแน่นอนอันนี้เป็นเพื่อนใหม่ของพี่หมีโกโก้นะเรามีสองพี่หมีแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาต้อนรับพี่หมีที่สามกันโกโก้ครันช์ที่รวมตัวกับช็อกโกแลตชิพคุกกี้เป็นซีเรียลรสช็อกโกแลตชิพคุกกี้อร่อยมากเลยแม่ปูเป้ลองแล้วแถมน่ารักด้วยนะเป็นรูปพี่หมีโกโก้เห็นไหมเห็นไหม
โอ้น่ารักจังเลย ขอทานด่วนๆเลยค่ะแม่ปูเป้
ได้เลยเดี๋ยวเพิ่มผลไม้สักหน่อย แล้วก็เทนม
น่ากินจังเลยเนซึโกะกินแล้วนะคะ อร่อย happy ตื่นเช้ามาก็ได้กินอาหารถูกใจที่สุด เนซึโกะชอบทั้งซีเรียลชอบทั้งคุกกี้รสช็อกโกแลตชิพมาแบบนี้อร่อยสนุกลงตัวได้ไม่ต้องเลือก
แม่ปูเป้ชอบมากเลยเป็นอาหารเช้าที่สะดวกเตรียมแป๊บเดียวเสร็จแถมมีประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่ผ่านการขัดสีช่วยให้เนซึโกะอิ่มท้องด้วยนะ
ว้าว
แล้วก็ยังมีวิตามินบีธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียมให้เนซึโกะพร้อมสำหรับการฝึกวรยุทธ์
อุ๊ยเนซึโกะต้องไปแล้วค่ะ ขอ KokokrunchCookie ซีเรียลรสช็อกโกแลตชิพไปด้วยนะคะกับขอพี่ผีสองตัวดีไปด้วย
เอาเอาพี่หมีนี่ด้วยเหรอเอาพี่หมีนี่ด้วยอ่าพาพี่หมีไปเข้าบ้านใหม่เลย
ตายแล้วตายแล้ว
แม่ปูเเป้ไปช่วยแต่งบ้านด้วยนะ
โอเค ถึงแล้วค่ะ
ฮะไหนไหนบ้าน
นั่นค่ะบ้าน
ฮะนี่เนซึโกะจะมาอยู่บ้านหมาเหรอ
ใช่ค่ะ
โธ่เอ้ยนึกว่าจะไปไหนไกลมาอยู่บ้านหมาแม่ปูเป้เนี่ยนะ
ใช่
แล้วขอหมาแม่ปูเป้หรือยังจะอยู่บ้านเขาอะ
ยังเลย
อืมงั้นเดี๋ยวแม่ปูเป้ไปคุยกับหมาให้เนซึโกะก็แต่งบ้านแล้วก็อยู่ไปเลยละกันนะให้ยืมได้
จัดบ้านกันเลยแม่ปูเป้ไปช่วยจัดหน่อย
ได้เลยมา
เริ่มต้นต้องปูเสือก่อนค่ะ
อ่ะปูเสื่อโอเคค่ะปูเสื่อแล้วน่าจะเป็นพรมนะมีพรมไหมจ๊ะเห็นมีพรมหมีนี่เอาเลย
แต่ฉันจะแขวนอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของดาบพิฆาตอสูร
ฮะอะไรเนี่ย
เอาไม่โดนนึกว่าจะหัวโขกซะอีก
จะแขวนดาบไม่หน้าบ้านเหรอเอาไว้สูงๆหน่อยไว้เตี้ยๆเดี๋ยวโขกหัว เออนี่ไงเนซึโกะเอาไม้ไผ่เนซึโกะมาแขวนไว้หน้าบ้านก็ได้นะ
ไฟไม่ได้
นี่ไงตรงนี้ก็ได้โอเคไหม
โอเค
อ่าอุ้ยสวยงาม
นี่ มีดีกว่า
พาพี่หมีไปเลย
วางไว้ดีกว่าตรงนี้เลย
อ่ะ คมทางเข้าบ้านโอเคไหม
สวยงาม
อ่าสวยงาม
เนซึโกะมีที่นั่งนุ่มๆค่ะ
โอ้เวลารับแขกใช่ไหมเวลาแม่ปูเป้มาเยี่ยมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะได้วาง
นี่เราเปลี่ยนบ้านหมาเป็นบ้านหมีไปเลย
จริงด้วยจริงด้วยอ๋อนี่ผ้าห่มผืนโปรดของเนซึโกะนี่นะ
ใช่
เดี๋ยวกลางคืนจะหนาวต้องเอามาห่มใช่ไหม
แม่ปูเป้ค่ะ ขอวางโต๊ะหน่อยค่ะ
โอ้โหมีโต๊ะด้วยมาเลยค่ะมาเอาโต๊ะนะคะวางไว้ตรงนี้นะคะตรงกลางเลยค่ะ
ทำไมเหรอคะ
ก็เป็นโต๊ะรับแขกไงคะเวลามีคนมาใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ปูเป้ก็จะนั่งฝั่งนี้เนซึโกะนั่งฝั่งนี้แล้วเราก็จะมานั่งทานขนมกันเป็นโต๊ะขนม
อ้อ อืม
แต่ทีนี้พอตอนกลางคืนนะคะที่เนซึโกะจะนอนนะคะก็พับโต๊ะเก็บวางพิงเอาไว้แล้วก็นอนหมอนพี่หมีห่มผ้าพี่หมีโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะทีนี้โต๊ะเสร็จแล้วเรามีอะไรทานกันล่ะคะ
มีพี่หมีโกโก้ครันช์ค่ะ
พี่หมี อ่ามีอะไรอีกคะ
มีโกโก้ครันช์ค่ะ
มีพี่หมีอีกแล้วพี่หมีที่สองมาอีกแล้วมีอะไรอีกคะ
พี่หมีที่สามค่ะ
พี่หมีที่สามโอ้โหบ้านใหม่เนซึโกะพี่หมีเต็มเลยอ่ะทีนี้อยากแต่งบ้านมีอะไรอีกไหม
อยากแต่งบ้านด้วย ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้อ่ะไปหาดอกไม้มาแต่งบ้านกัน
นี่ดอกไม้ตรงนี้สวยเลย เด็ดไปเลยนะ นี่ค่ะ
โอ้โหดอกไม้สวยมากไหนลองดูซิว่าแถวนี้ระวังได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่า นี่นี่นี่แม่ปูเป้มีนี่มาให้ด้วยล่ะ
อะไรเหรอคะ ว้าว
ประตู
ประตู
ประตูบ้าน
บ้านเนซึโกะจะต้องสวยที่สุด เสร็จเรียบร้อย
เนซึโกะบ้านเนซึโกะน่าอยู่มากเลยอะอยู่แล้วอย่าติดใจแล้วไม่กลับไปหาแม่ปูเป้นะ ฝึกเสร็จแล้วต้องรีบกลับไปอยู่ด้วยกันนะ
แม่ปูเป้เข้ามานั่งเล่นในบ้านเนซึโกะไหมคะ
ดีเลยดีเลย เข้าไปนั่งเล่นในบ้านเนซึโกะดีกว่า
เชิญค่ะ
โอ้โหบ้านเนซึโกะน่าอยู่จังเลยอะขอมาอยู่ด้วยคนได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ทำไมอะบ้านก็ออกจะน่าอยู่
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ปูเป้มาแย่งจะทำกินนะสิคะ
<laughs>
ฉันจะเก็บไว้กินคนเดียวค่ะ
นึกว่าอยากอยู่คนเดียวเพราะว่าจะฝึกวรยุทธ์ซะอีก จะมาแอบกินเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวหมดหรอกนะเนซึโกะหาซื้อง่ายมากเลย KokokrunchCookie ซีเรียลรสช็อกโกแลตชิพกล่องนี้หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะ แล้วก็มีแบบถุงซิปล็อกด้วย กินเสร็จปุ๊บ ปิดซิปล็อกปั๊บ สะดวกพกพาง่าย อันนั้นนะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
โหนั้นก็สบายเลย เนซึโกะหาซื้อเองก็ได้
ทีนี้เราก็สบายใจในเรื่องอาหารทุกอย่างแล้ว จัดบ้านก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ปูเป้จะเข้าบ้านแม่ปูเป้ก่อนนะ เนซึโกะก็พักผ่อนในบ้านเนซึโกะนะจ๊ะ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวว่างๆมาเยี่ยมนะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ